I found a love for me. Well, darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when
สวัสดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อต้องนะคะ ชื่อจริงชื่อต้องจิตมาลัยค่ะ
สวัสดีครับผมภูดิตนะครับสสมวงศ์นามสกุลชื่อเล่นชื่อเกมครับ
คบกันได้ยังไงก็จากที่เอ่อเราจริงๆแล้วเราเคยเคยเคยเจอกันมาก่อน แต่ตอนนั้นเจ้าบ่าวก็มีแฟนต่างคนคือคือต่างมีแฟนทีเนี้ยแต่ว่าจำได้ว่าพอเคยเห็นเจ้าบ่าวก็รู้สึกแบบถูกชะตากับเจ้าบ่าวแต่ต่างต่างคนต่างมีแฟนก็เลยไม่ได้อะไรกันต่างคนต่างไป <laughs> แล้วพอมาวันหนึ่งมันก็มีเหตุให้เจ้าบ่าวโสดเราเองก็โสดด้วยค่ะทีนี้วันหนึ่งเจ้าบ่าวเขาก็ทักมาใน Facebook ค่ะในข้างใน inbox ทักมาถามว่าเอ๊ะทำยังไงถึงแบบดูสดใสหายอกหักได้เร็วจังตรงนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นค่ะเป็นจุดเริ่มต้นของของการได้คุยกันค่ะ
อ่าก็เจอเจอเจ้าเจ้าสาวครั้งแรกก็รู้สึกว่าที่กรุงเทพนั่นแหละครับเราเที่ยวที่ผับแห่งหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เที่ยวมาเขามากับแฟนแหละแล้วเราก็แอบมองตอนนั้นเราก็มีแต่ว่าตามตามนิดผู้ชายทุกคนนะนะก็ต้องมองผู้หญิงนิสัยผู้ชายนะครับพอเรามองเราก็รู้สึกเออใช่ว่ะเขาตัวเล็กๆใสๆอะไรเงี้ยแล้วก็ผ่านไปหลายปีอยู่ครับสี่ห้าปีก็มาเจออีกรอบแล้วเราก็อกหักพอดีเราก็เลยทักเขาไปในเฟซทำยังไงอะไรเงี้ยเขาก็เป็นคุณหมอที่รักษาคนไข้อย่างเงี้ยครับเอ๊ะพอรักษาไปรักษามาก็กลายมาคบกันเลยไม่ไม่รู้ใครจีบใครก่อนเลยจริงๆนะครับคือว่ารู้สึกว่าคุณหมอมารักษาเราคนไข้เราก็เลยชวนเขาเออไปเที่ยวกันไหมเขาก็ไปก็เลยลองคุยกันไหมก็ตอนแรกก็มีข้อตกลงกันว่าใครขอเป็นแฟนก่อนจะต้องแพ้นะนะฮะก็เลยไม่มีใครขอแต่สุดท้ายเราก็รู้สึกว่าคบกันไหมอะไรเงี้ยครับก็เลยชอบกันก็เลยคบกัน
Darling, just hold my hand. Be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms. Barefoot on the Listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect.
ชอบอะไรของเจ้าบ่าวเหรอคะ ชอบทุกตรงเลยค่ะ <laughs> เอ่อเจ้าบ่าวเป็นคนจริงใจ แล้วก็ ให้ทุกอย่าง ให้ทุกอย่างเลย คือเป็นคนที่เข้ามามอบความรักให้ มอบ มอบทั้งความรักความอบอุ่น เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งแฟน เป็นพี่เป็นน้องด้วย มีอะไรเราก็แบบคุยกันปรึกษากัน มันทำให้รู้สึกว่าแบบอบอุ่นใจค่ะ อยากจะอยู่กับคนนี้ มองว่าคนเราเนี่ยมันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ถ้าตกลงที่จะอยู่ด้วยกันแล้ว เราก็ต้องเรียนรู้ในข้อเสียเพื่อที่จะปรับตัว เข้าหากัน แล้วก็ดำเนินชีวิตไปด้วยกัน มองว่าถ้าเรารักกันเราจะปรับตัวเข้าหากัน แล้วเราก็ จะเดินจูงมือไปด้วยกันค่ะ
ส่วนมากก็มีแต่คนถามในใจอยู่ตลอดแหละครับว่าผมเลือกผู้หญิงคนนี้เพราะอะไรเลือกเจ้าสาวเพราะอะไร ก็เป็นเป็นคำตอบที่ผมรู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วแล้วก็ถึงเราจะคบกันไม่นานแต่ผมรู้สึกว่าคนนี้คือคนที่ใช่ของผมและผมอยากหยุด หลายๆคนรู้จักผมดีว่าตัวตนผมเป็นยังไงเมื่อก่อนนี้อะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าผมอยากหยุดที่เขาอยากทำทุกอย่างให้เขาคืออยากให้ให้ผู้หญิงคนหนึ่งเป็นเป็นนางฟ้าสำหรับเรา อ่าแล้วสุดท้ายนะครับผมก็คิดว่า ใช่แหละผมไม่สามารถจะรู้ว่า เจ้าเจ้าสาวคนนี้จะ คบกับผมได้นานเท่าไหร่แต่ผมสามารถตอบได้ว่าจะอยู่เป็นลมหายใจสุดท้ายของผมเลยครับ
Be alright this time. Well, darling, just hold my hand. Be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. Well, baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. No, no, no. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, Or barefoot on the grass, or listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. Though I don't deserve this, you look perfect tonight.